こんにちはครับทุกคนครับบอมจังไดยอแล้ววันนี้ครับเราอยู่ในแบบของ All Star Tower Defense กันนั่นเองนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ครับเดี๋ยวจะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับจาก Star Pass นะครับ Tier ที่ ยี่สิบ นั่นเองนะครับซึ่งตัวละครอันนี้นะครับผมไม่ทราบนะครับว่าเป็นตัวละครชื่ออะไรครับแต่ที่รู้ว่ามาจากโอเมจิแน่นอนแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นตัวละครอะไรนั่นเองนะฮะก็คือตัวนี้เลยนะครับผม X ตัวที่นี่ฮะตัวนี้อ่าอ่านอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะฮะ ก็คือตัวนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งอ่าตัวนี้นะครับผมเป็นห้าดาวเนาะแล้วก็มีติดไฟดำด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเห็นปะว่าตัวนี้ติดไฟดำด้วยนะครับเป็นตัวตีกาวนะครับเลเวลหนึ่งนะครับผมก็คือจะรีวิวแบบไม่ ร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ตัวละครนะครับสามารถที่จะเทรดได้ด้วยนะครับเพื่อนๆเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าตัวละครตัวนี้นะครับค่อนข้างดีไหมแล้วก็จะเป็นยังไงบ้างครับผมไปกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาโอเค เอาล่ะนะครับสำหรับตัวของโอเมจินะครับงั้นงั้นผมจะขอเรียกเป็นแทนตัวนี้ละกันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับใช้เงินเข้าวางที่ห้าร้อยห้าสิบเยนนั่นเองนะครับซึ่งเป็นตัวละครนะครับที่ตีเป็นทรงกวนตั้งแต่แรกนะครับ damage เริ่มต้นก็อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย เนาะตีเจ็ดวิแล้วก็ระยะสี่สิบนั่นเองนะครับผมซึ่งจะตีเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันก่อนดีกว่าเลยนะครับสำหรับตรงเขาอาจจะไม่มีอะไรมากครับมีติดไฟดำก็คือถึงว่าเบลอ ค่อนข้างโหดแล้วนะครับ อ่าปุ๊บเอาเฮ้ย ฮึบนะฮะเดี๋ยวลองดูแอนิเมชันนะครับผม แอนิเมชันจะเป็นไฟสีฟ้าแบบนี้นะครับปล่อยออกมาจากตรงมือนั่นเองนะครับผมแต่ยังไม่ติดไฟดำนะฮะณตอนนี้นะครับผมยังไม่มีเนาะตอนนี้นะครับผมขั้นแรกก็ผมใช้เงินที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับผมขั้นที่สองก็ได้มี skill ใหม่ด้วยนะครับ Magnetic นะครับ Magnetic Storm นั่นเองนะครับใช้เงินค่าอัพอยู่ที่ สามหมื่น นั่นเอง damage ก็ได้เพิ่มเป็น สี่หมื่นแปดพัน นั่นเองนะครับผมจึ๊บแล้วก็ได้เปลี่ยนเป็นตีแบบ Full เอ โอ อี นั่นเองนะครับสำหรับตัวของเขาเนาะเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่านะครับเป็นยังไงโอเคมันก็ได้เป็นแบบคล้ายๆ black hole หรือเปล่าเดี๋ยวผมไม่มั่นใจว่าตัวนี้เขาใช้ black hole หรือเปล่านะครับแต่ดูเหมือนว่ามีไม้กางเขนนะครับอยู่ตรงมือเราด้วยใช่ไม้กางเขนหรือเปล่าแต่ดูเหมือนไม้กางเขนมากเลยอ๋อเป็นยันนะครับเป็นยันเนาะนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่ยังไม่ติดไฟดำเหมือนเดิมเช่นเคยเลย ยังไม่ติดไฟดำใช่หรือเปล่าน่าจะต้องเป็นขั้นท้ายๆนะครับถึงจะติดไฟดำนะเพราะยังไม่ขึ้นเอาไฟดำเลยขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับผม แล้วก็ขั้นต่อมาครับก็ได้มี skill ใหม่ด้วยครับเป็น Keystone Spell นั่นเองเนาะฮะกุญแจเวทมนต์นะครับกุญแจหินเวทมนต์นั่นเองเนาะใช้เงินค่าอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ครับผมอ่ะแต่แล้วนะครับก็ได้เปลี่ยนจากการ ซี เอ แอล อี นะครับผมมาเป็นแบบวง circle วงกลมแบบนี้เลยนั่นเองนะฮะแล้วก็ damage ก็อยู่ที่แสนห้านะครับโอเค skill ก็ได้เป็นแบบนี้นะครับนี่ skill จะเป็นการเรียกหินลงมาจากบนฟ้านั่นเองนะครับแล้วก็ทับศัตรูแบบนี้เลยเนาะนะครับผม ขั้นต่อไปนะครับขั้นที่หกครับใช้เงินที่ หนึ่งแสนนะครับขั้นที่เจ็ดก็ได้มี skill ใหม่ด้วยครับเป็น Not Black Flame นั่นเองน่าจะเป็นไฟดำแล้วเนาะใช้เงินที่หกล้านครับผม ปุ๊บเอาไปเลยนะฮะแต่แล้วนะครับก็ได้เปลี่ยนมาตีเป็นทรงกลวยนั่นเองนะครับเหมือนเดิม damage ก็อยู่หูจุดติอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนตีเจ็ดวิระยะเก้าสิบนะครับอัพตามเรียบร้อยแล้วครับสามารถอัพได้ทั้งหมดเอ่อหกขั้นนะครับผมหกขั้นเลยเดี๋ยวเรามาดู skill ดีกว่านะฮะ skill เป็นแบบนี้นะครับอ่าเป็นการปล่อยยันมันมันดูเป็น Black Flame ยังไงเนี่ยมันเป็นไฟสีขาวไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เอาเป็น Element นะครับ Element อ่า Elemental นะครับเตกไปเลยนะครับผมไฟดำตายไหมตายนะครับตายแต่มันเหมือนมันไม่เห็นเอฟเฟกต์ไฟดำแฮะนะครับเหมือนตายก่อนหรือเปล่าขอจะดูมอนแบบ damage สูงๆนะเพราะว่า damage อยู่ที่ล้านสองผมเอา damage สัก ห้าล้านแล้วกันนะ มอนสักห้าล้านนะครับ อาจจะดีโอเคมอนห้าล้านนะครับมาลองดูดีกว่านะ นี่นะครับเตะสักสี่ตัวนะครับนี่นะฮะแอนิเมชันไฟดำแบบนี้เฮ้ยเผาค่อนข้างแรงนะครับเผาค่อนข้างแรงเลย แรงจัดๆเลยนะครับโอ้โหค่อนข้างแรงนะครับห้าล้านตายภายในไม่กี่วินะครับแค่เลเวลหนึ่งนะไฟดำค่อนข้างแรงนะครับเห็นปะ แรงมากๆนะครับไฟดำค่อนข้างแรงเลย มอนเลือดห้าล้านจริงปะเนี่ยโหเผาแรงมากนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับตัวของ เอ็ม แอล จี นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้มากครับได้ฟรีแต่ค่อนข้างเป็นห้าดาวที่ค่อนข้างโหดนะบอกเลยว่าค่อนข้างดีนะครับ work มากๆเลยนะครับน่าใช้แทนโอบิโตะได้หรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้าง work นะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันอ่ะเอาละครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาดูตอน buff กันบ้างดีกว่านะตอน buff นะครับขออนุญาตเพราะว่าผมไม่มีผมต้องใช้ book นะเพราะว่าผมไม่มีตัวละครที่เอาไว้ up เลยเอาไว้ buff เลยนะครับโอเคนะครับ buff แบบ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม damage ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ล้านสองแสนสามหมื่น นะครับระยะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยแปดนั่นเองซึ่งเป็นตัวละครที่ต้องบอกเลยว่าเป็นไฟดำที่น่าจะโอเคใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งเลยแต่ผมคิดว่าไม่รู้ว่าจะเป็น meta หรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับทาง tier ต่างชาติด้วยเนาะโอเคเอาละครับเพื่อนๆครับเป็นไงบ้างครับผมสำหรับตัวของ เอ จี ครับเพื่อนๆคิดว่าดีไหม work ไหมนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่แบบว่าดีหรือเปล่านะครับผมคอมเมนต์ให้ผมด้านล่างหน่อยละกันครับผมคลิปนี้ครับผมถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับและอยากให้ทำอะไรใน All Star อีกครับผมคอมเมนต์หน่อยละกันครับสุดท้ายนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมหน่อยละกันครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีผมซายโยนาระครับผม